มีคำถามอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่ผมมักจะพบเวลาที่เข้าไปในเว็บบอร์ดนะครับในเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องวิ่งหรือว่าเรื่องของเอ่อ พวกอุปกรณ์นะครับแกดเจิตนาฬิกาต่างๆนะครับ ก็คือ เราจะทำยังไงถ้าสมมุติว่าเราใส่นาฬิกาไปแล้วเราเกิดอาการคันขึ้นมานะครับหลายท่านก็จะมีอาการคันแล้วก็จะ เอ่อเหมือนกับว่าเกานะครับตามบริเวณข้อมือนะครับ หลายท่านก็เกาจนแบบเป็นแผลเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับ ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆซึ่งผมเองก็เจอโดยบังเอิญนะครับเพราะว่า เอ่อส่วนตัวก็วิ่งมาประมาณหนึ่งปีนิดๆนะครับแล้วก็คิดว่าทริคเนี้ยน่าจะเอามาใช้ได้กับ ทุกท่านนะครับ ซึ่งอาจจะต้อง เอ่อออกตัวก่อนเลยว่าอันเนี้ยคงไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาแบบว่าทางการแพทย์อะไร นะฮะคงคงจะไม่อย่างนั้นแต่ว่า เป็นวิธีที่ผม ทดลองเองนะครับแล้วก็มันช่วยเรียกว่าหลีกเลี่ยงนะครับ อาการคันระคายเคืองจนทำให้เกาแล้วเป็นแผลนะครับเป็นวิธีหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับ ด้านหน้าที่เห็นในภาพนี้ก็จะเป็น นาฬิกาพวกอุปกรณ์แกดเจิตวิ่งที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้นะครับผมเองเนี่ยเริ่ม ด้วยตัวนี้นะครับเป็น Mi Band นะครับตัวนี้เป็น Mi Band สี่นะครับก็ใช้ตอนเริ่มวิ่งใหม่ๆผมใช้ตัวนี้นะฮะเริ่ม นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น Apple Watch ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์สามนะครับ Apple Watch Series สาม แล้วก็ สุดท้ายหลักๆที่ช่วงหลังใช้ อยู่เป็นหลักก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Garmin เก้าสี่ห้า นะครับ ซึ่งวิธีที่จะแชร์ก็ ใช้ได้หมดเลยนะครับกับทั้งสามอันนี้ กับนาฬิกาในลักษณะอย่างนี้นะครับหรือว่าแกดเจิตลักษณะอย่างนี้ วิธีวิธีง่ายๆเลยก็คือ สมมุติว่า ผมเป็นคนถนัดซ้ายนะครับผมใส่ด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผมเริ่มรู้สึกระคายเคืองนะครับคันหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ให้ถอดนาฬิกาครับ ออกทันทีนะครับ เมื่อเมื่อรู้เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มคันเริ่มระคายนิดๆแล้วเนี่ย และให้เปลี่ยนมาใส่อีกด้านหนึ่งแทนนะครับ คือทำแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรก็คือสลับข้างใส่ โดย keyword สำคัญก็คือ เมื่อเริ่มรู้สึกระคายเคืองก็คือสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนข้างใส่ได้ทันทีนะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะเน้นอยากเก็บข้อมูลของตัวเองนะครับ ข้อมูลเรื่องสุขภาพต่างๆ ก็ยังจะได้ข้อมูลอยู่นะครับ รวมถึงยังสามารถใช้นาฬิกาต่อได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่าครับ อันนี้ให้ดูข้อมือของผมนะครับ ซึ่งผมใช้วิธีนี้ในช่วงหลังครับ แล้วก็นี่ครับ ด้านซ้ายซึ่งเป็นด้านนี้ใส่เยอะนะครับ ไม่มี ไม่มีปัญหานะครับ อ่า นี่ให้ดูด้านขวา อันนี้ด้านขวานะฮะ เหมือนกันครับ ไม่ ก็ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆครับ หวังว่าน่าจะช่วยได้สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะใส่ แล้วก็อาจจะต้องฝากไว้นิดนึงว่านาฬิกาอุปกรณ์พวกนี้ครับ แม้ว่าเขาจะอ้างว่าโอเคมันกันน้ำได้นะครับ หลายๆตัวลงน้ำได้นะครับ Apple Watch นี่ลงได้ Garmin ก็ลงได้นะครับ อย่างอย่างรุ่นที่ผมมีนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใส่อาบน้ำนะครับ ผมเห็นหลายๆท่านเนี่ยคือใส่แล้วไม่ถอดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆถามว่ามันก็ได้ไหมมันก็ได้ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะได้ปล่อยให้เอ่อเรียกว่าเราน่าจะได้แบบว่าทำความสะอาดตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็พักบริเวณข้อมือต่างๆด้วยนะฮะ ให้ให้เรียกว่ามีความสะอาดนะครับ ไม่อับชื้นนะครับ อันนี้เป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้มาก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ตามนี้นะครับ ยังไงก็ลองปรับไปใช้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกด LIKE กด subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามช่องต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงก็คงจะมีคลิปมาลงในรายละเอียดส่วนอื่นอีกเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ